รายงานพิเศษของเราค่ะว่ามีพี่น้องประชาชนเข้าไป ตั้งแถวยืนรอลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตค่ะที่ไปรษณีย์สาขายะลานะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชมรายละเอียดจากคุณพิกุลทิพย์ยุรพันธ์กันค่ะ
ขอบคุณค่ะขณะนี้ดิฉันยืนอยู่จุดให้บริการหน่วยให้บริการพี่น้องประชาชนสำหรับการลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์โครงการดิจิทัลวอลเล็ตในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะดิฉันยืนอยู่ที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดยะลาค่ะซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็พบว่าพี่น้องประชาชนได้ทยอยเดินทางกันมาส่งสินค้าและก็ยืนยันสิทธิ์ในการลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตกันอย่างต่อเนื่องค่ะในส่วนของการให้บริการนะคะเจ้าหน้าที่ของไปรษณีย์ยะลาก็ได้จัดช่องทางพิเศษในการคอยให้บริการพี่น้องประชาชนที่มารับบริการค่ะในขณะเดียวกันนะคะปัญหาและอุปสรรคในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็พบว่าการอำนวยความสะดวกของพี่น้องประชาชนรวมไปถึงการลงทะเบียนผ่านทางระบบทางรัฐนะคะเนื่องจากพี่น้องประชาชนมีการใช้งานกันอย่างคับคั่งค่ะก็ทำให้สะดุดในการลงทะเบียนนิดนึงแต่ก็สามารถที่จะกลับมาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการยืนยันตัวตนในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้ค่ะ สำหรับขั้นตอนการยืนยันตัวตนเพื่อใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐผ่านทางเคาน์เตอร์ไปรษณีย์เริ่มต้นจากการเปิดแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วเลือกช่องทางการยืนยันตัวตนโดยกดเลือกยืนยันตัวตนที่ทำการไปรษณีย์หลังจากนั้นค่ะเตรียมบัตรประชาชนและมือถือโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์มือถือของท่านไปยังที่ทำการไปรษณีย์ซึ่งจะสามารถขอรับบริการได้ทุกสาขาค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะที่บริษัทไปรษณีย์ไทยร่วมกับกระทรวงการคลัง ร่วมลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะโดยที่ว่าของสาขาไปรษณีย์ทั่วประเทศมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าแห่งรับลงทะเบียนโดยเฉพาะที่นี่ที่ทำการไปรษณีย์ยะลาวันนี้ก็ตอนเช้าก็มีคนมาลงทะเบียน ดิจิทัลวอลเล็ตเรียบร้อยแล้วครับแต่อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งตรงที่ว่าแอปทางรัฐไม่ค่อยตอบสนองเนื่องจากว่ามีผู้ใช้บริการมาใช้เยอะนะฮะทำให้แอปนี่อาจจะล่มไปชั่วคราวสำหรับว่าถ้าถามว่าเออที่ประการไปรษณีย์นี้สามารถรองรับผู้มาลงทะเบียนได้เท่าไหร่ก็เราสามารถที่จะลงทะเบียนต่อเนื่องได้ทั้งวันเลยโดยเฉพาะเราเปิดช่องบริการพิเศษเป็นช่องโดยเฉพาะของลงทะเบียนทางรัฐโดยเฉพาะเลยครับถ้าพี่น้องประชาชนที่จะมาลงทะเบียนทางรัฐซึ่งจะมีอยู่หลายช่องทางช่องทางหนึ่งก็คือเป็นช่องทางของบริษัทไปรษณีย์ไทยก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ไปรษณีย์ทุกแห่งฮะแต่ทางทางที่ดีนะอยากจะให้ โหลดแอปทางรัฐไว้ก่อนเลยเพื่อความสะดวกในการมาลงยืนยันตัวตนที่ไปรษณีย์นะก็เรามีจัดเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเลยนะฮะที่จะอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนทางรัฐนะฮะเราสามารถที่มีปัญหาอะไรสอบถามพนักงานของเราเรายินดีให้บริการประชาชนทุกท่านเลยครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่นะคะก็จะระบุถึงความต้องการการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เมื่อทำตามขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมที่จะตรวจสอบหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลในใบเสร็จนะคะ หลังจากนั้นก็ให้กดลิงก์ที่จะได้รับจาก เอส เอ็ม เอส เพื่อเป็นการยืนยันเข้าไปดำเนินการต่อในแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อเป็นการยืนยัน หลังจากการกดลิงก์เพื่อยืนยันทาง เอส เอ็ม เอส ก็จะสู่ขั้นตอนของการสแกนใบหน้าในแอปพลิเคชันทางรัฐ ศึกษารายละเอียดข้อแนะนำและเริ่มกดสแกนใบหน้า โดยการจัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบ เมื่อผู้ใช้งานสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดสมัครสมาชิก ดูรายละเอียดตามข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัว หลังจากนั้นให้กดยอมรับเพื่อกรอกชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านตามคำแนะนำแล้วกดยืนยัน ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สะดวกและรวดเร็ว และเป็นการให้บริการของไปรษณีย์ค่ะ
พอดีมาส่งของทุเรียนนะคะไปราชบุรี แล้วก็มายืนยันสิทธิ์ตัวตนใช่ไหมคะแล้วก็แต่แบบถ้าใครลืมรหัสหรือว่าลืมบัตรประชาชนอะไรเนี่ยให้มาลงทางไปรษณีย์ได้นะคะ แต่ว่าไปรษณีย์ช่วยเหลือได้เต็มที่เลยค่ะ ก็เริ่มคึกคักขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาก็เริ่มตื่นตัวขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่าเขาจะได้สิทธิ์ของเขานะคะใช่ไหม แล้วก็บางคนก็ทำได้ บางคนเขาให้คนทำบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะแต่แบบว่าให้ถ้าใครทำไม่เป็นก็ให้มาที่ไปรษณีย์ก็ได้นะคะเขาก็จะช่วยเราแนะนำแบบไหนได้นะคะ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะคะ ก็เชิญชวนมาที่ไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ ทางพนักงานเขาจะช่วยให้ให้เราได้นะคะ แล้วก็เขาจะได้แบบเราจะได้ได้รู้บางอย่างนะคะ ว่าที่แบบไหนทำแบบไหนด้วย คนที่ทำไม่เป็นนะคะคนที่ทำเป็นบางคนเขาก็ทำได้เขาก็ทำกันที่บ้านอะไรเงี้ยอย่างพี่ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่พี่ก็จะให้ให้ทางไปรษณีย์แนะนำให้ด้วยนะคะ กับการลงทะเบียนก็ดีใจนะคะดีใจใช้จ่ายอะไรก็แบบซื้อของใช้ในครัวในครัวเรือนนะคะซื้อพวกแฟบสบู่ยาสีฟันอะไรเนี่ยของของประจำประจำบ้านข้าวสารอาหารแห้งอะไรค่ะ พอได้กินเป็นแต่ละเดือน เรารักย่าขอบคุณค่ะที่รัฐบาลช่วยเหลือเงินหมื่นหนึ่งหมื่นบาทให้แก่กับคนจน คนจนจริงๆอะค่ะ คนที่เขาจะได้มีเงินกินมีข้าวกินอะไรที่ว่าคนยากจนที่เขาลำบากจริงๆอะค่ะให้ต้องแบบนั้นด้วย แล้วก็ <laughs> แบบอะไรอะบางอย่างที่เราไม่มีอะเนาะเราก็อยากจะได้ของที่เราอยากได้อะ
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่ของจังหวัดยะลาโดยการอำนวยความสะดวกของไปรษณีย์ยะลานะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตลอดทั้งวันหลังจากนี้ค่ะ ก็จะมีพี่น้องประชาชนทยอยเดินทางเข้ามายืนยันการลงทะเบียนการใช้สิทธิ์โครงการดิจิทัลวอลเล็ตกันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าในพื้นที่ของจังหวัดยะลาช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของฤดูผลไม้ค่ะ และนี่คือเสียงตอบรับของพี่น้องประชาชนนะคะ ในการลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์โครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ